ต้านไม่อยู่แล้ว ใหม่อึ้งชุดว่ายน้ำจิ๋วแหวกอก ยอดไลค์เกินล้าน เสิร์ฟเซ็ตใหม่รัวๆ ต้านไม่อยู่แล้ว ใหม่ดาวิกาอึ้งชุดว่ายน้ำตัวจิ๋วแหวกเนินอก ยอดไลค์พุ่งกว่าล้าน พร้อมเสิร์ฟเซ็ตใหม่ เซ็กซี่เบอร์แรงแบบรัวๆ เรียกได้ว่าแซ่บเกินต้านเลยจริงๆสำหรับนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกา ที่นานๆทีจะสลัดลุคเรียบหรู หันมาชุดว่ายน้ำจิ๋วโชว์หุ่นเป๊ะปัง อลังวังเวอร์ ทั้งอกตูม LS สะโพกงอน ขาเรียวยาว จนบรรดาหนุ่มๆที่เลื่อนผ่าน หน้าฟีดอินสตาแกรมต้องเบรกชะงักรีบกดไลค์หัวใจแบบรัวๆให้กับความแซ่บของเธอ ที่บอกได้คำเดียวเผ็ดมาก ไก่ล้านตัว ยังต้านความร้อนแรงของใหม่ไม่ได้เลยทีเดียว โดยเฉพาะรูปที่เธอสวมชุดว่ายน้ำสีขาวตัวจิ๋วแหวกตรงกลางเนินอก โชว์ตุ้มๆแบบเบาๆ ขณะนั่งเรือยอชต์สุดหรู กวาดยอดกดหัวใจไปแบบสวยๆ ถึงเกือบ 1,200,000 ไลค์ ส่วนคลิปวิดีโอโชว์แผ่นหลังขาวๆ เนียนๆ พร้อมใส่ชุดว่ายน้ำตัวจิ๋วสุดเซ็กซี่ ที่มีเชือกร้อยไปร้อยมาทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แถมโชว์ความร้อนแรงด้วยเอวบางๆ แม้จะมีลมแรงขณะที่ถ่ายวิดีโอบ้าง แต่ก็ไม่ทำให้ความแซ่บของเธอลดแม้แต่น้อยเดียว ยิ่งเพิ่มดีกรีความเผ็ดเผลอๆแบบธรรมชาติ บอกได้เลยว่าเซตนี้ต้านไม่อยู่แล้วจริงๆ กวาดยอดวิวถึงเกือบ2,600,000 วิว เท่านั้นยังไม่พอ ใหม่เพิ่มดีกรีความร้อนแรงกับชุดเกาะอกจิ๋วสุดเก๋ ที่มีลักษณะคล้ายกับเข็มขัด หลายอันรัดที่บริเวณหน้าอกและช่วงเอวของเธอ เรียกว่าถ้าหุ่นไม่เป๊ะจริงๆ ใส่ไม่ได้นะจ๊ะ ทำเอาแฟนคลับถึงกับร้องว้าว แซ่บทุกวันแบบนี้กดไลค์ไม่ทันเลยทีเดียว กวาดยอดไลค์ไปกว่า 400,000 ไลค์ ส่งท้ายความแซ่บของทริปนี้กับชุดเดรสสีขาว เว้าด้านหลังเกือบถึงเอว แถมเพิ่มลูกเล่นด้วยสายไขว้กากบาทที่โชว์หุ่นพร้อมเพรียว LS มากๆ ขณะเดินเล่นชิลๆริมทะเลที่บอกเลยว่าทำเอาหลายคนใจบางเลยทีเดียว โดยคลิปวิดีโอนี้ลงแค่ 8 ชั่วโมง กวาดยอดวิวไปเกือบ 1 ล้านวิว แต่ไม่รู้ว่ากลับจากทริปนี้จะโดนลุงเต๋อฉันทวิชช์ดุหรือเปล่านะลิงใหม่ ไม้เรียวในมือลุงสั่นเลย เรียกได้ว่าคนสวยใส่อะไรก็สวยจริงๆเนาะ แต่เสียดายลุงเต๋อไม่ได้ไปด้วย ลิงใหม่ก็เลยต้อง สวยๆแบบเหงาๆคนเดียวเนาะ